เรามาทำความเข้าใจกับสมองของเราว่าเป็นกลไกที่จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร โดยเริ่มต้นทำความเข้าใจในเรื่องสมอง3ส่วน ภาพที่ท่านเห็นก็คือสมองซึ่งเป็นกลไกหรืออวัยวะสำคัญยิ่งที่ควบคุมพฤติกรรมของเรา รวมไปถึงการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายของเรา โดยสมองจะมีด้วยกัน3ส่วนดังนี้ สมองส่วนแรกคือ Hindbrain ถือเป็นสมองส่วนแรกที่มีวิวัฒนาการมากว่า 250 ล้านปี สมองส่วนนี้เปรียบได้กับแรมในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่บรรจุชุดคำสั่งขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น การหายใจ การเต้นของหัวใจ การเอาชีวิตรอด และการสืบพันธุ์ สมองส่วนนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติ สมองส่วนที่2คือสมองส่วนกลางหรือ Midbrain ถูกพัฒนาและวิวัฒนาการต่อยอดจากสมองส่วนแรกคือเมื่อประมาณ 50 ล้านปีที่แล้ว สมองส่วนนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ในระดับสัญชาตญาณ เช่น สัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่ การรับรู้ถึงการดำรงอยู่ของสิ่งต่างๆ เป็นกลไกสำคัญของจิตใต้สำนึกหรือ Subconscious Mind ซึ่งสามารถเปรียบเทียบได้กับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่อภิมหาทรงพลังที่อยู่ในสมองของเรา โดยสมองส่วนกลางจะสื่อสารกับสมองส่วนหน้า โดยใช้ภาพและความรู้สึก เราจะไม่สามารถติดต่อกับสมองส่วนนี้ได้โดยตรง เหมือนกับที่เราสื่อสารกับสมองส่วนหน้า การที่เราจะสั่งการสมองส่วนกลางจะต้องใช้การโปรแกรมชุดความคิดลงไปในสมองส่วนกลาง สมองส่วนที่3คือสมองส่วนหน้าหรือ forebrain เป็นวิวัฒนาการที่เพิ่มเติมจากสมองส่วนแรกและสมองส่วนที่2และจะมีเฉพาะในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นมนุษย์เป็นต้น สมองส่วนนี้จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มพัฒนาตั้งแต่เมื่อเราอายุ 3 ปี จนถึงอายุ 20 ปี โดยจะประกอบด้วยสมองซีกซ้าย ซีกขวา ซึ่งจะทำหน้าที่ในเรื่องการคิดเชิงเหตุผลและการจินตนาการต่างๆ พลังแห่งความตั้งใจหรือ will power จะเกิดขึ้นที่สมองส่วนที่ 3 หรือสมองส่วนหน้า พลังแห่งความตั้งใจในการบรรลุเป้าหมายต่างๆ จะถูกแปลงเป็นจินตภาพและความรู้สึกที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้ความเชื่ออย่างลึกซึ้ง จะถูกส่งไปฝังหรือบันทึกในสมองส่วนกลาง ซึ่งเป็นกลไกการทำงานของจิตส่วนลึกหรือจิตใต้สำนึก ความแตกต่างของคนเราทั้งในเชิงพฤติกรรมและความสำเร็จของชีวิตนั้น เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของสมองทั้ง3ส่วนนี้ คนที่ฝึกจิตสำนึกเป็นอย่างดีจะสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้สมองทั้ง3ส่วนนี้ทำงานร่วมกันอย่างประสานสอดคล้องเพื่อนำไปสู่เป้าหมายในมิติต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ครอบครัว ความรัก เพื่อน สังคมรอบข้าง การพัฒนาตนเอง ทัศนคติในชีวิตและอื่นๆ จิตสำนึกที่ทำงานผ่านสมองส่วนหน้าจะมีผลต่อพฤติกรรมในชีวิตเราเพียง 3-10% ในขณะที่จิตใต้สำนึกนั้นมีผลต่อพฤติกรรมในชีวิตของเราไม่น้อยกว่า 90-97% นักวิจัยจาก MIT หรือ Massachusetts Institute of Technology ได้วิจัยเกี่ยวกับการทำงานที่สอดสัมพันธ์ของสมอง และค้นพบว่าการที่สมองแต่ละส่วนทำงานสอดคล้องกัน จะช่วยให้คนเราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วขึ้น และแน่นอนที่สุดคนที่เรียนรู้ได้เร็วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วขึ้น นอกจากนั้นลักษณะพิเศษของใยประสาทที่เรียกว่าเดนไดรทำให้สมองมนุษย์มีพลังในการคิดวิเคราะห์ที่เหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นหลายเท่าตัว คล้ายกับว่ามีคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วทำงานร่วมกันนะฮะ โดยเชื่อมต่อกันกว่า 100,000 ล้านเครื่อง สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือ เรายังคงพบเซลล์ประสาทเกิดใหม่ในสมองส่วนนี้ได้ตลอดชีวิต นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ พบส่วนของสมองที่ทำหน้าที่คล้ายกับระบบทำการบินอัตโนมัติหรือออโต้ไพลอตของเครื่องบิน โดยสมองส่วนนี้จะช่วยให้เราทำงานที่คุ้นชินได้อย่างคล่องแคล่วไม่ผิดพลาด ชนิดที่แทบจะไม่ต้องมองดูหรือใส่ใจมากนัก เช่นการเดินหรือขับรถในเส้นทางที่ไปเป็นประจำทุกวัน และนี่คือสมอง3ส่วนที่อยู่ในหัวของท่าน